อยู่กับพี่โตนะ แต่พี่โตคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ได้เข้าขั้นเป็นตัว Top of the Week คือรถที่สวยที่สุดใน week นี้เลย สองจุดห้า ตัว G ครับ ล้อแม็กเป็นทรงสปอร์ตขอบ สิบแปด กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า blind spot มีให้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยพี่ พร้อมหลังคาซันรูฟและคันนี้ไมล์น้อยครับ คันนี้ไมล์น้อยครับไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโล นะครับ หน้าจอ Navigator โหมดการขับขี่ สาม โหมด นะครับหลังคงหลังคาเดิมครบหมดพี่ หลังคงหลังคาเดิมครบหมดคันนี้คือสปอร์ตซีดานสุดหรู ของโตโยต้านั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ อยู่กับผมเดทอโต้นะครับ วันนี้ผมจัดรถสวยเข้ามาใหม่ให้อีกหนึ่งคันนะครับ รถรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าขายดีมากๆในบริษัทธออโต้นะครับ คือ All New Camry สองจุดห้า ตัว G นั่นเองนะ สองจุดห้า ตัว G คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ มีหลังคาซันรูฟ นะครับคันที่แล้วสีเทาก็ไปเรียบร้อยแล้วนะรถอยู่มาอาทิตย์หนึ่งวันนี้ก็ได้มาอีกสีเทาเหมือนกันแต่ไมล์น้อยกว่าคันที่แล้วนะครับ ทะเบียนดีอยู่นะ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะเลขมันสวยๆเนาะเก้าเก้าแปดแปดอะไรอย่างนี้ นะครับคันนี้เลขไมล์แสนสามพี่ราคาเท่าเดิมครับเจ็ดหนึ่งเก้าและคันนี้ถือได้ว่าเป็นตัว Top of the Week เลยนะครับเพราะว่ารถสวยมาก นะรถไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้น นะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับแวบๆแบบนี้ นะครับด้านหน้าฝังเซ็นเซอร์วัดระยะมา สอง จุดนะครับหรือแจ้งเตือนการชนด้านหน้านั่นแหละนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์มารอบคันนะครับมีด้านหน้า สอง หลัง สี่ นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยในการขับขี่ก็จะมีตัว แจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับตัว blind spot นะครับแล้วก็มี cruise control นะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์เลนพร้อม daytime นะครับคันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนเพราะฉะนั้น รถที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกรอบป้ายคือรถที่ยังไม่ได้ชงหรือยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้สปายังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะอันนี้เราล้างอย่างเดียว คันนี้ผมถึงบอกว่าถือว่าเป็นตัว Top of the Week เลยเพราะว่ารถสวยจริงๆ สวยหมดเลยนะครับหน้าหลังทุกอย่างน็อตเดิมหมดนะครับด้านโครงด้านข้างล้อมงล้อแม็กไม่มีบุบไม่มีเบียด ตัวนี้มันจะได้เป็นสปอร์ตซีดานนะครับล้อแม็กมันจะได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้ว ขอบ สิบแปด นิ้วพร้อมดิสเบรกสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับระบบตัว เอ บี เอส นะครับ นะแล้วก็กันชนด้านหน้าแน่สนิทคันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone Turanza นะครับ เนาะตัวนี้นะครับมันเป็นโฉมที่เป็น body สุดท้ายนะเป็น เอ ซี วี เจ็ดสิบ เป็น body ล่าสุดแล้วกันไม่ใช่สุดท้าย นะครับ นะขนาดตัวรถนะครับมันจะมีความกว้างแล้วก็ยาวแล้วมันจะแบนนิดนึง นะครับ นะมันเป็นเรื่องของ aerodynamic นะครับแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่นะครับรถพวกนี้ต้องใช้ยางดีๆ นะครับมันจะเข้าถึงอารมณ์แบบสุดยอดในการขับขี่เลยแคมรี่เนี่ยผมบอกเลยว่า เห็นรถเตี้ยๆแบบนี้นะ โดดได้ทุกสะพาน โดดได้ทุกสะพานช่วงล่างดีมาก นะช่วงล่างดีมาก นะครับมือเปิดเป็น keyless นะช่วงล่างดีมาก นะครับรถสวยๆ นะครับรถสวยๆ นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุด นะครับนี่เป็นไงปลายท่อออกคู่ด้วย สองจุดห้า ตัว G สวยจัดเลยคันนี้ สวยจัดเลยคันนี้ นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดเป็นไง พี่ดูสีตัวรถซะก่อน สวยทุกตรงผมถึงบอกว่าคันนี้ถึงได้แบบตัว top of the week จริงๆอ่ะ เป็นรถที่น่าใช้ น่าถ่าย น่ารีวิวครับพี่ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ผมเนสทอโต้นะครับ หรือว่าเนสเฉยๆก็ได้ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าขายสดไป สาม คันแล้ว เมื่อวานก็มี เอฟ ซี จากประจวบ มาจัด Fortuner ไปอีกหนึ่งคัน ซื้อสดเอารถกลับบ้านเลยนะครับเป็น เอฟ ซี จากช่อง YouTube นี่เอง นะครับ ไฟท้ายนะเป็นหลอดไส้แล้วก็มี แอล อี ดี นะครับ คาดหลังนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ โลโก้ สองจุดห้า ตัว G อยู่ครบ นะครับ นะ กระจกบานหลังมีไล่ฝ้า มีไฟเบรกตรงที่ สาม ให้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางเลยนะครับ สวยๆ สวยๆ แบบนี้ครับพี่ นะครับ นะและอีกจุดหนึ่งนะสำหรับความเรียบร้อยของ Camry นะครับ จะเป็นพวกที่เก็บ เครื่องมือแม่แรงตัวปั่นอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยที่สุด นะครับ แล้วโครงสร้างตัวรถแน่นอนเหมือนที่ผมบอก รับประกันโครงสร้างตัวรถให้นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ การันตีนะครับ นะเรามีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะครับสำหรับช่วงปีใหม่นะผมมีให้สองปีสองหมื่นโล นะครับก็เดือนสุดท้ายนะอาทิตย์หน้าก็อาทิตย์สุดท้ายแล้ว นะครับใครที่สนใจอยากได้รถซีดานสปอร์ตสวยๆ นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับพี่ตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม พี่ดูเส้นสันของตัวรถ สวยมากๆนะกระจกก็ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยแล้ว นะครับกระจกโตโยต้าแท้เดิมนะแล้วภายในดู ภายในได้โทนสีดำนะครับ มาพร้อมตัวหลังคาซันรูฟ นะที่ต้องมีหลังคาซันรูฟนะครับ มันจะทำให้เราดูเนี่ยไม่อึดอัด เวลาเราขับขี่นะครับ มันจะดูโปร่งมากขึ้นนะครับ ดู flow มากขึ้น แล้วก็ เวลาขับทางไกลนะก็แบบไปที่หนาวๆหน่อยก็เปิดซันรูฟนะ ดูมงดูเมฆดูหมอกดูดาวได้สบายเลยครับ ภายในได้โทนสีดำประตูก็เป็นสีดำหมดเลย นะครับ ตัวเบาะด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าให้ตัวนี้ นะครับ มีแอร์ด้านหลังให้พร้อม ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง ให้สองพอร์ต นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดที่รถหน่วยงานปลดประจำการป้ายแดงมือเดียว ที่ดูโครงสร้างครับซีลเป็นไง สวยปิ๊งเลย สวยไปถึงด้านบนเลย นะครับ นะ นี่ อันนี้คือความเดิมของรถ นะครับ กระจกเป็นอัตโนมัติทั้งหมดสี่บานนะครับ กระจกเป็นอัตโนมัติทั้งหมดสี่บานนะครับ รถสวยๆพี่ ซีลเซินทุกอย่างเดิมครบหมดประตูถือว่าสวยมาก นะเหลี่ยมสันชัดเจนซีลทุกอย่างเดิมหมดเลยครับคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่ ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม พี่ดูดิ เม็ดอาร์คเป็นไงปึ๊บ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  ครบถ้วนชัดเจนนะพี่ สองจุดห้า จี คือสปอร์ตซีดานเบนซินนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีดันหลังมาให้เรียบร้อยพวงมาลัยเป็น multifunction หนังสามก้านนะครับ มีตัว traction control เปิดฝาท้าย เปิดฝาถังนะครับ ปุ่ม push start ให้ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ รวมถึง cruise control รวมถึง cruise control นะครับ แล้วดูเนื้อพวงมาลัยนะ เนื้อเดิมโรงงานเลยครับพี่ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่น เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสามหกหรือเปล่า หนึ่งสามหกสองสามเก้าพี่ นะครับ อันนี้มันเป็นไฟแจ้งเตือนยางอ่อนนะ มีลมยางอ่อนอยู่สามเส้น นะครับ รถเพิ่งซื้อมาหน้าจอเป็น Navigator นะครับ มีระบบนำทางเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charge Wireless Charge แล้วก็เกียร์อัตโนมัติตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะ แต่ว่าปรับเป็นสปอร์ตได้นะครับ ปรับเป็นเกียร์แบบ manual ได้นะบวกลบนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode แล้วก็โหมดสปอร์ต ตัวนี้มันก็ตามชื่อเนาะประหยัด ตัวนี้ก็เป็นแบบปกติ ตัวนี้ก็จะมีความสปอร์ต คันเร่งก็จะตึงเท้าขึ้นเวลาเราขับ นะมันก็จะตึงเท้ามากๆนะคือกดนิดนึงก็มาเลย แตะนิดนึงก็มาเลย เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G ต้องบอกว่าแรงดีมากๆกำลังเหลือ กำลังเหลือนะตัวนี้เกือบ สองร้อย แรงม้าเลยนะ เกือบ สองร้อย แรงม้าเลยนะ เป็นแคมรี่นะ คือขับยังไงก็ไม่มีหมดอะผมพูดเลย นะครับ แล้วเรื่องความประหยัดก็ต้องยอมแล้วว่าประหยัดกว่า สองจุดศูนย์ ตัว G ประหยัดกว่า สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ เนี่ยผมติดเครื่องไว้นะตอนเนี้ย ผมติดเครื่องไว้นะครับ ดูการสั่นสะเทือนของเครื่องนะเป็นไงไม่มีเลย ไม่มีเลย แต่กันความร้อนเดิมไม่มีฉีกขาด นะครับ แล้วสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดเนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ครบถ้วน ใครที่ต้องการตัวรถแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยคันนี้ยังอยู่นะครับ คันนี้เป็นรถประมูลหน่วยงานนะครับ กรณีซื้อเงินสดนะครับ จะมีภาษีครึ่งหนึ่งนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาตัวรถ นะครับ นะในแก้มข้างน็อตเดิม นะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมนะครับ ไม่มีสนิมนะครบเม็ดมาร์กอยู่นะครับ นะเดิมเดิมแบบนี้ครับพี่ นะถ้าคันไหนเป็นรถบ้านก็คือจะไม่มีภาษี หรือจะไม่มีแวต สามจุดห้า นั่นเอง แต่ถ้าคันไหนเป็นรถประมูลก็มีแวต สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ฟรีโอนทุกคัน นะรถทุกคลาสนะครับ ถ้ามีเป็นรถประมูลจะมีแวต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้แบบเข้าใจตรงกันเดี๋ยว เพราะว่าผมเจอหลายท่านบางทีผมพูด ราคาตัวรถอย่างเดียวเนี่ย ก็โทรมาลูกค้าต่ออีก คือมันขยับลงไม่ได้ที่ผมแจ้งเลย นะ เพราะว่าถ้ามันขยับลงมันก็ต้องเอาแวตกลับมานะ เพราะว่ามันมันเป็นซื้อในนามบริษัท ตอนผมซื้ออย่างเช่นผมประมูลรถคันนี้มา หกแสนเก้า หกแสนเก้า แล้วผมตั้งขาย เจ็ดหนึ่งเก้า อย่างเงี้ย ตอนผมซื้อ หกแสนเก้า ผมโดนแวตมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกราคา หกหนึ่งเก้า เอ้ย หกเจ็ดเก้า นะ ตัวราคาสมมติผมซื้อ หกแสนเก้า เอา หกแสนเก้า คูณแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นราคาที่ผมจ่ายจบจากนู่นมารวมค่าขนย้าย แล้วผมมาตั้งขาย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ผมก็เลยต้องมีแวตให้ลูกค้าประมาณสัก สามจุดห้า บริษัทซับให้ สามจุดห้า ประมาณนี้ นะ ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ All New Camry สองจุดห้า ตัว G เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ